เรามาดูกันต่อใน EP 2 นะครับ เพราะว่า EP แรกน่าจะยาวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับเราเช่นเคยครับ อินเตอร์ดัมซิ่งออนทัวร์ครับ เรามาดู EP 2 เลยดีกว่าครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับ ดูครับดินมันจมลงเรื่อยๆครับ เดินลงเลยครับ ดูครับดินมันลงเรื่อยๆนะครับ โอ้ยกลัวครับ <laughs> ช่วยกันครับช่วยกันครับงานนี้ ดินมันจมลงเรื่อยๆนะครับ มันไม่มีพื้นยืนเลยนะครับ ต้องรีบโกยรีบออกเลยนะครับตรงนี้เพราะว่าดินมัน ไหลลงมาเรื่อยนะครับทะลักลงมาเรื่อยนะครับ ต้องเอาได้เอาออกได้รีบเอาออกนะครับ ไปเอาให้แล้วเนี่ยตา เพราะว่าตอนนี้หมุนตัวไม่ได้นะครับหมุนได้แค่ นิดหน่อยครับ ไอ้น้ำมันที่ว่ารั่วออกใน EP ที่แล้วนี่เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกที่แกเอามาเอาไว้เติมนะครับ <laughs> มันพลิกนะครับมันใน ถังมันรั่วนะครับมันก็เลยออกนะมันไหลลงมาฝั่งนี้นะครับ ทำไปเรื่อยครับ ไอตัวฮาครับตัวป่วนครับตัวป่วนครับ มันป่วนได้ตลอดนะครับไอตัวนี้ ดูครับ เราอยากจะบอกนะครับ แต่เราบอกไม่ทันนะครับ ก็มาที่แล้วก็ แกมาก็ไม่นึกว่าแกจะลงงานเร็วขนาดนี้นะครับ มาถึงก็ ผมก็ไปใส่อ่างรถไถอยู่ครับ กลับมาก็ อยู่ในสภาพที่ เรียบร้อยแล้วครับ มันเล่นอะไรของมันครับ โอ้ยดูครับ ต้องรีบโกยรีบออกนะครับ ไม่งั้นไม่ได้
แมวน้อยกว่า คนต้องลงเลย
ว้าเจ้าระวังแตนเด้ออยู่หั่นกกไม้นั่นน่ะ แต่ว่ามันไม่มีพื้นยืนนะครับ มาครับ เดินต้องลุยอย่างเดียวครับ ตอนนี้ต้องรีบขึ้นครับ ดูครับ มือแมคโครนี่ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆเลยครับ อยู่ในหลุมเรียบร้อยครับ
บอกว่าอย่าลงอย่าลง
โอ้ย
ด่าก็ได้ครับสามแยกด่า
โอ้ไฮดรอลิกนี่ดูกระบอกโดนดินไปหมดเลยนะครับ
บอกให้เยอะ ได้ อ๋อรถไถไปได้เยอะ
ต้องทำที่ให้ตัวเองหมุนตัวได้นะครับ ไม่งั้นมันจะฝังตัวเองไว้นะครับ เพราะว่ามันดินมันไม่มีพื้นเลยนะครับ ได้แล้ว ล้อยางออกอย่างเดียว เพราะว่าต้องเฝ้าออกดินมันดีดูดลง ฮะ แต่ยังว่าดินย่านดินมันดูดลงนั่นเด้ ต้องเดินแล้วครับ งานนี้ต้องเดินอย่างเดียวต้องเดินออกครับ ดูครับมันฝังตัวเราลงนะครับ นะครับ ออกมาเลย ดูครับ ต้องรีบออกนะครับ นะครับ โอ้เราใส่หูฟังแล้ว ออกเลย มันบ่มีพื้นยางเฝ้ายางออกเลยครับ มันสิลงอ๋อ ต้องรีบนะครับดูครับมันจะลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆนะครับดูครับ ในการขนตัวเองนะครับดูครับ ดูจากดินก็รู้ครับ ใน EP นี้เราดูกันยาวๆครับ ต้องโกยเป็นทางนะครับแกว่าจะโกยเป็นทางแต่ว่า ผมว่าดินมันไม่มีพื้นนะครับมันก็ โกยมันก็ไปเรื่อยๆครับมันเป็นดินทรายกระหมองนะครับ มันจะฝังตัวเองนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ไปแล้วครับแกขยับตัวไปแล้วครับ โอ้โห ไปนี้ยากเลยนะครับ ดูครับขนาดมือยังลงไปเรื่อยๆครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ ดูครับดินถล่มลงแล้วครับ ดูครับความลึก มิดหัวแมคโครเลยครับ ว้า โดนครับโดน เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้ครับ
สวยแล้วเรา ไอเอาหนอเนี่ยกะ ตรงนี้มันสีเศร้าเขียว
เกม เล่นท่ายาก โอ้ยขางรถบีมัด โอ้
ขาเอือกมันหวานบ่มา
นักรบครับย่อมมีบาดแผล สองเสือสองค่ายครับ โกเบโก้ กับแคทนะครับ
อ๋อรถน้อยๆมาถอยออก ยังไงหมด ครับ ต้องตัดเป็นส่วนว่าใส่ ก่อน
โอ้ แฮงยืนแฮงลงอ่ะ ต้องฟ้าวกดฟ้าวออกอ่ะ
ลมเยอะเลย
เออ มาได้แล้วครับ มาได้แล้วครับ พ้นขีดอันตรายแล้วครับ จบเกมครับ จบภารกิจครับ สำหรับเจ้าโกเบโก้ครับ มาเรียบร้อยครับ พ้นขีดอันตรายครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ภารกิจเราเสร็จสิ้นครับ เป็นที่เรียบร้อย พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ว่าจะมีคลิปอะไรเด็ดๆให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ